พระสาคตเถระ ประลองฤทธิ์พญานาคด้วยเตโชกสิณอภิญญา ในสมัยพุทธกาล คราวหนึ่งที่สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จออกจากเมืองสาวัตถี มีพุทธสาวกเป็นจำนวนมากตามเสด็จ คราวนั้น มีพระสาคตเถระเป็นพุทธอุปถากตามเสด็จไปด้วย ระหว่างทางที่เสด็จไปยังกรุงโกสัมพีพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหยุดพักณภัททวติกะคาม เหล่าราษฎรในตำบลนั้นกราบทูลให้ทรงทราบว่า ทางเบื้องหน้าเป็นท่าเรืออัมพะ มีพญานาคราชผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์น่าสะพรึงกลัว จริตดุร้ายไม่เกรงกลัวผู้ใด อาศัยอยู่ในเรือนหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ท่าเรืออัมพะ พระบรมศาสดา จึงทรงดำริว่า จักนำเหล่าพระอรหันตสาวกและพุทธบริษัทที่ตามเสด็จไปค้างแรมในเรือนอันตรายหลังนั้น พระสาคตเถระผู้ทรงฤทธิ์รุ่งเรืองด้วยเตโชกสิณ ต้องการถวายความสะดวกแก่พระศาสดา จึงดำริขึ้นในใจว่า พญานาคราชเมื่อดุร้ายไม่เกรงกลัวผู้ใด หากพบพระศาสดาของเราคงจะแสดงความอาจเอื้อมไม่เคารพยำเกรง ควรที่เราจะไปกำราบให้สิ้นฤทธิ์เสียก่อนจึงจะเป็นการดีแล้วจึงทูลอัญเชิญให้เสด็จไปประทับที่เรือนหลังนั้นในภายหลัง ดำริขึ้นดังนั้นแล้วพระสาคตะเถระผู้ทรงอำนาจเตโชสมาบัติยอดเยี่ยม เดินทางไปยังท่าเรืออัมพะ เห็นเรือนที่ราษฎรพากันกล่าวถึงด้วยความหวาดกลัว จึงเข้าไปนั่งขัดสมาธิเจริญภาวนาในเรือนที่พญานาคผู้เรืองมหิทธานุภาพยึดครองอยู่ พญานาคผู้มีโทสะเกลี้ยกล่อมเป็นจริตนิสัย เมื่อกลับมาถึงเรือนเห็นพระเถระนั่งเจริญสมาธิอยู่ในเรือนหวงห้ามของตนเช่นนั้น ก็เกิดโทสะกล้าเป็นกำลังคำนึงด้วยเพลิงโทสะว่า นักบวชผู้นี้ถือดียังไง จึงก้าวล่วงเข้ามายังแหล่งพำนักของเรา หรือไม่เคยได้ยินกิตติศัพท์ความทรงอำนาจฤทธิ์ที่ใครก็คลามเกรง ด้วยโทสะจริตอันร้อนแรงราวเพลิงผลาญ พญานาคราชลำตัวยาวใหญ่มหึมาเท่าลำตาลเลื้อยปราดเข้าประจันหน้ากับพระสาคตะเถระตวาดด้วยเสียงอันดังราวฟ้าร้องคำราม นักบวชผู้นั้นถือดีลำพองในสิ่งใดจึงกล้าเข้ามานั่งอยู่ในเรือนของเราไม่เกรงกลัวต่อความตายเสียแล้วละมั้ง พระเถระลืมตาออกจากสมาธิ กล่าวกับพญานาคราชผู้เดือดดาลอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส พญานาคผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ อภัยเถิดที่อาตมาก้าวเข้ามาอยู่ในเรือนหลังนี้เพราะเห็นว่าเป็นเรือนร้างว่างเปล่า อาตมาได้อธิษฐานค้างแรมในเรือนนี้แล้วไม่อาจเปลี่ยนไปเป็นสถานที่แห่งอื่นได้ พญานาคไปหาสถานที่ร่มรื่นแห่งอื่นพำนักสักคืนหนึ่งก่อนเถอะ วันพรุ่งนี้อาตมาเดินทางจาริกไปจากเรือนหลังนี้ท่านจึงย้อนกลับมาอาศัยอยู่ต่อไป พระเถระสงบเยือกเย็นไม่ประหวั่นร่างกายอันใหญ่มหึมาและเพลิงโทสะกราดเกลี้ยว พญานาคราชจึงนึกระย่อใจลองกล่าวข่มขู่ดูก่อน เราเห็นว่าท่านเป็นนักบวชไม่ปรารถนาจะทำอันตราย เรากำลังต้องการพักผ่อน หากยังไม่รีบไปจากเรือนหลังนี้โดยเร็วเราจะไม่เสียเวลาเจรจากับท่านอีกแล้ว พระเถระนั่งสงบนิ่ง กล่าวกับพญานาคราชด้วยรอยยิ้มที่ไม่ครั่นคราม พระภิกษุในพระบวรพุทธศาสนา เมื่ออธิษฐานค้างแรม จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้เด็ดขาด เช่นนั้นเรือนแห่งนี้เป็นเรือนตายของท่าน พญานาคราชบังเกิดเพลิงโทสะใหญ่หลวง ตาแดงราวคบไฟอ้าปากพ่นหมอกควันพิษอันทรงอำนาจประหนึ่งหมอกมฤตยูพวยพุ่งเข้าใส่ตลบอบอวน จนมองไม่เห็นร่างของพระสาคตะเถระ ปุถุชนคนธรรมดาโดนหมอกควันพิษของพญานาคราชจะขาดใจตายทันทีโดยไม่มีทางช่วยเหลือ พระเถระอธิษฐานฤทธิ์ในแนวทางทูมายิกภาพหรือฤทธิ์บังควันอันเป็นพลังอำนาจในอภิญญาห้าประการที่ท่านช่ำชองปรากฏเป็นหมอกควันจำนวนมากกว่าหมอกพิษอันเกิดจากมหิทธิฤทธิ์พญานาคราชเป็นสิบเท่า ผลักดันกลุ่มหมอกควันพิษมฤตยูของพญานาคผู้ร้อนแรงด้วยโทสะจริตกลับคืนไปหาตนเอง ควันอันเกิดจากฤทธิ์อภิญญาของพระเถระ ชะงักอยู่เพียงแค่เบื้องหน้าของพญานาคราชก็อันตรธานทันที หาได้รุดหน้าไปทำอันตรายต่อพญานาค พญานาคราชจอมโทสะนึกสะดุ้งใจในกำลังฤทธิ์ของพระเถระไม่เคยปรากฏมาก่อนว่ามนุษย์ธรรมดาสามารถต่อต้านหมอกควันพิษด้วยหมอกควันพิษดุจเดียวกัน หมอกควันนั้นยังทรงอำนาจเหนือกว่าอย่างน่าครั่นคราม ด้วยโทสะจริตอันเป็นจริตนิสัยมาแต่กำเนิด พญานาคราชหาได้ละทิฏฐิมานะแต่ประการใด เชื่อในอานุภาพที่ตนมีว่าเหนือกว่าพระเถระ นักบวชผู้นี้มีวิชาหมอกควันพิษยิ่งกว่าเราที่เป็นพญานาคราชแต่จะมีเพลิงกรดอันร้อนแรงประหนึ่งดวงอาทิตย์ทรงอานุภาพทำลายล้างเช่นเราไหม ดำริเช่นนั้นแล้ว พญานาคราชผู้เกลี้ยกล่อมด้วยอำนาจจิตอันขุ่นมัวพ่นเปลวเพลิงอันร้อนประหนึ่งหลอมแผ่นเหล็กให้ละลายได้ในพริบตาเข้าทำร้ายพระสาคตะเถระผู้นั่งสงบอยู่ ดังได้กล่าวแล้วว่า พระสาคตเถระรูปนี้เป็นผู้ช่ำชองในเตโชกสิณหรือกสิณไฟ ท่านจึงกำหนดจิตเข้าเตโชสมาบัติอธิษฐานฤทธิ์ในแนวทางแห่งบัชลิกภาพ บังเกิดเป็นเปลวเพลิงรุ่งโรจน์โชติช่วงทรงอำนาจร้อนแรงไม่มีประมาณดุจอาทิตย์หลายดวงสาดความร้อนออกมาโดยพร้อมเพรียงกัน เพลิงของพระเถระเหมือนพายุใหญ่โหมเข้าใส่พายุจำนวนน้อยในตำบลเล็ก พายุใหญ่ม้วนพายุเล็กเข้าอยู่ในวังวนของมหาพายุพัดย้อนคืนกลับไปสู่พญานาคราช เสมือนนำดวงอาทิตย์ที่แผ่แสงหลายดวงเข้าเผาผลาญพญานาคให้มอดไหม้กลายเป็นผงธุลี พญานาคตื่นตระหนกตกใจแทบวิญญาณจะหลุดออกจากร่าง แต่เพลิงอันเกิดจากอภิญญาสมาบัติแห่งพระเถระ เมื่อไปถึงเบื้องหน้าพญานาคราชกลับอันตรธานไปในทันที ด้วยอำนาจบัญชาได้ดังใจนึกของพุทธอุปถากแห่งองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทราบแน่ว่าอำนาจและอิทธิฤทธิ์ของตนไม่อาจเทียบเคียงกับอานุภาพของพระเถระ พญานาคราชจึงเสียใจบังเกิดความยำเกรงในพระสาคตะเถระขึ้นเปี่ยมล้น นักบวชผู้นี้มีอำนาจยิ่งกว่าเราเป็นร้อยเท่า เราควรที่จะยึดถือนักบวชผู้นี้เป็นที่พึ่งที่ระลึก พญานาคคลายทิฏฐิมานะโทสะปรัสนาการไปจนหมดสิ้น เลื้อยไปหมอบอยู่แทบเท้าหน้าพระเถระกล่าววาจาอ่อนโยนแสดงความคารวะ พระผู้เป็นเจ้า ท่านเป็นผู้ทรงอำนาจยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีอำนาจน้อย บัดนี้ข้าพเจ้าขอยึดถือท่านเป็นที่พึ่งที่ระลึกไปตราบชีวิตจะหาไม่ พระสาคตะได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวห้ามปรามพญานาค พญานาคผู้ทรงอานุภาพ อย่าเพิ่งกล่าวดังนั้นเลย อย่ายึดถือเราเป็นที่พึ่งที่ระลึก เราเป็นพระภิกษุบวชอยู่ในพระบวรพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระบรมครูของเรา ท่านจงยึดถือพระบรมศาสดาแห่งเราเป็นที่พึ่งที่ระลึกเถิด พญานาคราชตกตะลึง ดำริว่าพระเถระรูปนี้ทรงอานุภาพยิ่งนัก พระศาสดาของท่าน ชรอยจะเป็นพระพุทธเจ้าที่ได้ยินคำร่ำลือว่ามีพุทธาภินิหารครอบคลุมได้ทั่วมหาจักรวาล พญานาคราชแห่งท่าเรืออัมพะ จึงน้อมรับคำตักเตือนของพระสาคตะเถระ ขอยึดถือคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตั้งแต่บัดนั้น หลังจากพระเถระกำราบพญานาคราชสิ้นพยศแล้ว กลายเป็นพญานาคฝ่ายสัมมาทิฏฐิ ราษฎรแถวท่าเรืออัมพะ รวมทั้งผู้คนที่สัญจรไปมาจากถิ่นอื่น ไม่มีผู้ใดได้รับอันตรายจากเพลิงโทสะของพญานาคอีก ดินฟ้าอากาศเคยวิปลาสแปรปรวนเพราะมหิทธิฤทธิ์ของพญานาคผู้มีโทสะจริตเป็นที่ตั้งคืนสู่ความปลอดโปร่งตามฤดูกาล ปวงชนทั้งหลายเมื่อทราบว่าความสุขที่ตนได้รับพระเถระช่วยขจัดปัดเป่าให้ร้ายกลายเป็นดี จึงเคารพเลื่อมใสพระสาคตะเถระทั่วหน้ากัน พระสาคตะเถระเดินทางย้อนกลับไปยังภัททวติกะคามเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดากราบทูลให้ทรงทราบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ต่อมา พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระอรหันตสาวกรวมทั้งพุทธบริษัทที่ตามเสด็จ ได้จาริกจากภัททวติกะคามมุ่งหน้าต่อไปยังกรุงโกสัมพี ชาวเมืองโกสัมพีอิ่มเอิบยินดีเมื่อทราบว่าจะได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อโอกาสอันประเสริฐที่จะได้สดับฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์อันเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ครั้นทราบว่าพระสาคตะเถระผู้ปราบพญานาคเจ้าโทสะอันทรงอานุภาพร้ายกาจจนสิ้นพยศกลายเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ท่านได้ติดตามมาในขบวนเสด็จด้วย ปรารถนาที่จะได้รู้จักมักคุ้นกับผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ในพระพุทธศาสนา พากันรอคอยการมาถึงของท่านเหมือนข้าวคอยฝนต้นฤดู ครั้นขบวนเสด็จของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาถึงกรุงโกสัมพีพุทธบริษัททั้งปวงของเมืองนั้นสั่งสมบุญวัตถุโดยทูลถวายเครื่องสักการะบูชาเป็นอันมาก เมื่ออิ่มเอมปรีดากันทั่วถึงในบุญกุศลที่ศรัทธาแน่นแฟ้นว่า จะพาตนไปสู่สุคติเบื้องหน้า จึงพากันไปนมัสการพระเถระเพื่อแสดงความระลึกถึงบุญคุณที่ท่านช่วยขจัดเหตุเพศภัย พระคุณเจ้า สิ่งใดที่เป็นที่พึงพอใจของท่าน ขอจงได้โปรดบอกมาเถิด จะได้หามาถวายดังที่พระคุณเจ้าต้องการเพลานั้นมีภิกษุฉัพพคีจำนวนหกรูปซึ่งทั้งหกรูปนี้มักก่ออธิกรณ์ขึ้นสม่ำเสมอ เป็นเหตุให้พระบรมศาสดาทรงถืออธิกรณ์เหล่านั้น เป็นปฐมเหตุบัญญัติสิกขาบทต่างๆขึ้นมามากมายภิกษุหกรูปก็อยู่ในที่แห่งนั้นจึงกล่าวกับมหาชนทั้งปวงว่า สุราใสสีแดงดุจเท้านกพิราบเป็นของหายากยิ่ง เป็นสิ่งที่พระภิกษุทั้งหลายพึงพอใจ ผู้ท่านจงหาสุราดีสีแดงดุจเท้านกพิราบมาถวายต่อท่านสาคตะเถิด พุทธบริษัทเมื่อได้ฟังพระภิกษุฉัพพคีทั้งหกรูปพากันกล่าวดังนั้น จึงนมัสการลากลับไปสู่เรือนของตนตระเตรียมสุราใสสีแดงดุจเท้านกพิราบไว้พลักพร้อม เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น พระสาคตะเถระออกโคจรบิณฑบาตอันเป็นกิจวัตรของท่าน ราษฎรชาวเมืองโกสัมพีพากันกล่าวนิมนต์ว่า นิมนต์พระคุณเจ้า ดื่มสุราดีเยี่ยมที่จัดเตรียมไว้ให้โดยเฉพาะด้วยเถิดขอรับ พระสาคตะเถระ จึงดื่มสุราฉลองศรัทธาญาติโยมคนละเพียงเล็กน้อย มีผู้ที่นำสุรามาจำนวนมืดฟ้ามัวดิน แม้ดื่มเพียงเล็กน้อยแต่หลายร้อยถ้วยเมื่อเดินบิณฑบาตไปโดยลำดับท่านจะเกิดความมึนเมาไม่รู้เนื้อรู้ตัว พ้นจากชาวเมืองผู้เลื่อมใสมารอถวายสุราพระเถระก้าวเดินมาถึงประตูพระนครโกสัมพีฤทธิ์สุราประดังขึ้นมาจนมึนงง ท่านเผลอสติล้มลงนอนหลับทับไปบนกองหญ้าเยื่อที่ประตูเมืองแห่งนั้นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสวยพระกยาหารแล้วเสร็จ ได้เสด็จพร้อมด้วยพระอรหันตสาวกเป็นอันมากไปทางประตูพระนครโกสัมพีทรงทอดพระเนตรเห็นพระสาคตะเถระนอนหมดสติอยู่ จึงตรัสให้พระสาวกช่วยกันพาร่างพระเถระกลับยังพระวิหาร ถึงพระวิหารพระสาวกเหล่านั้นจัดให้พระสาคตะเถระนอนหันศีรษะไปทางพระศาสดา พระเถระถูกฤทธิ์สุราประดังจนสติวิปลาสแปรปรวนก็กลับตัวนอนใหม่หันเท้าทั้งสองข้างไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสสั่งให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมาประชุมพร้อมกัน และตรัสกับพระภิกษุที่มาประชุมในที่นั้นว่า ภิกษุทั้งหลาย ยามปกติสาคตะมีความเคารพเลื่อมใสในตถาคตเป็นอย่างยิ่งใช่หรือไม่ใช่ ภิกษุทั้งปวงในที่แห่งนั้นทูลตอบพร้อมเพรียงกันว่า ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสถามอีกว่า บัดนี้ สาคตะยังมีความเคารพเลื่อมใสอยู่กับเราหรือเปล่า ข้าแต่พระศาสดา บัดนี้พระสาคตะเมาสุราสติแปรปรวนขาดความเคารพในพระองค์พระเจ้าค่ะ ก่อนหน้านี้สาคตะมีฤทธิเดชมาก สามารถกำราบได้แม้กระทั่งพญานาคราช มาบัดเดี๋ยวนี้แม้งูน้อยอันปราศจากพิษสาคตะก็ไม่อาจกำราบได้ใช่หรือไม่ใช่ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ น้ำที่บุคคลใดดื่มแล้วทำให้สิ้นสติ ทำให้ขาดสัมปชัญญะ ทำให้หมดความรู้สึกผิดชอบชั่วดี จัดเป็นน้ำที่บุคคลทั่วไปควรดื่มหรือไม่ ไม่ควรพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงรวมใจความของเหตุแห่งอาการสิ้นสติด้วยพิษสุราของพระสาคตะเถระในที่ประชุมของหมู่พระสงฆ์สาวก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอก็เห็นอยู่แล้วไม่ใช่หรือว่า ผู้หมดสติสัมปชัญญะเพราะพิษแห่งสุราเป็นฉันใด เช่นดังสากตะในเพลานี้ ไม่มีเรี่ยวแรงจะกำราบแม้แต่งูตัวน้อยที่ไร้พิษใดๆสาคตะผู้เคยเคารพเลื่อมใสตถาคตอย่างยิ่ง บัดนี้ไม่มีอาการใดเลยที่แสดงว่ายังเคารพอยู่ ด้วยเหตุพิษของสุรานั่นเอง ด้วยเหตุอันเป็นตัวอย่างจากสาคตะนี้ ตถาคต จึงบัญญัติสิกขาบทอีกข้อหนึ่งคือ ภิกษุใดดื่มสุราเมลัยต้องอาบัติปาจิตตี ขอให้พวกเธอทั้งหลายจงยึดถือเป็นข้อวัดปฏิบัตินับแต่บัดนี้เป็นต้นไป พระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงในที่ประชุม น้อมรับพุทธบัญชาโดยพร้อมเพรียงกัน วันรุ่งขึ้น พระสาคตะเถระทราบเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันวานจากภิกษุรูปอื่นนึกสลดสังเวชใจในพฤติกรรมของตนเอง ท่านได้เข้าไปยังที่ประทับของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบทูลขอขมาลาโทษต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้รับการอภัยในความผิดพลาด นับจากคราวเมาสุราจนสติวิปลาสเหลวไหลพระสาคตะเถระได้ตั้งใจเจริญกรรมฐานวิปัสสนาธุระ ไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะกิเลส เป็นพระอริยบุคคลในพระบวรพุทธศาสนาอีกองค์หนึ่ง เพลาต่อมา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสยกย่องพระสาคตะเถระเจ้าว่า เป็นผู้เลิศทางเตโชกสิณเหนือยิ่งกว่าพระอรหันตสาวกทั้งหลาย พระสาคตะเถระเจ้ามีชีวิตยืนยาวต่อมาอีกเนิ่นนานเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่พระสัจธรรมของพระบรมศาสดาให้ขจรกระจายไปทั่วผืนแผ่นดินชมพูทวีป แต่หลักฐานต่างๆในพระคัมภีร์ทางพระศาสนามิได้ระบุว่าท่านดำรงชีพชนถึงวัยใดจึงเข้าสู่พระนิพพาน มิได้แจ้งอีกด้วยว่าท่านนิพพานณที่แห่งหนตำบลใด เรื่องราวของพระผู้ปราบพญานาคราชอีกรูปหนึ่งที่มีจารึกอยู่ในพระคัมภีร์จึงสิ้นสุดยุติลงเพียงเท่านี้